สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการตั้งค่าความไวนะครับในการใช้ scope หก ของคนที่ไม่เปิด gyroscope นะเดี๋ยวเราไปที่สนามซ้อมกันเลยครับ โอเค เราเข้ามาอยู่ในสนามซ้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวปืนที่ผมจะใช้ในการสอนเนี่ยจะมีทั้งหมดสองกระบอกนะ เดี๋ยวเรามาเลือกปืนกันก่อน ปืนแรกที่ผมจะใช้ก็คือปืน เอ็ม โฟร์ นะครับ แล้วก็อีกปืนหนึ่งจะเป็นตระกูลเคาะ ผมเลือกเป็น เอส เค เอส ละกัน แล้วก็อุปกรณ์ตัว grip นะครับ ผมจะ ถ้าเป็น เอ็ม โฟร์ ผมจะเลือกเป็นสามเหลี่ยมเก่านะ ถ้าเป็นตระกูล เอส เค เอส นะครับ ตัวเคาะเนี่ยผมจะใช้เป็น grip ตรง โอเค แล้วก็เหลือพานท้ายกับรองแก้ม scope ก็จะเป็น scope หก ทั้งสองอันเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปที่สนามยิงเป้ากันเลยครับ ตอนนี้เราอยู่สนามที่เราจะทำการทดสอบยิงแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยให้เราไปดูที่ความไวของตัวเองก่อนว่าความไวเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมจะให้มาดูความไวของผมก่อน ความไวในการใช้ scope หก ของผมนะครับ แบบความไวกล้องผมจะตั้งไว้ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ความไวการเล็งผ่านศูนย์เล็งก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ปกติแล้วครับ ความไวในการตั้งค่าความไวกล้องเนี่ยของตัว scope หก เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าสำหรับมือใหม่หรือคนที่ฝึกหัดเล่นนะครับ ผมแนะนำให้ปรับที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อน เพื่อให้มันไม่ไม่ไวเกินไปสำหรับ scope ตัวนี้นะครับ ส่วนความไวการเล็งผ่านศูนย์เล็งเนี่ยก็คือตั้งไว้ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ แต่ผมจะอธิบายทีหลังนะ ปืนแรกที่ผมจะสอนก่อน ปกติแล้วนะครับ scope หก เนี่ยเป็น scope ที่ใช้กับพวก sniper หรือตระกูลพวกปืนเคาะนะ จะใช้ได้ดีมากเลย นอกจาก snipe ที่เรายิงนัดเดียวแล้วเนี่ย ถ้าเราใช้ scope หก ในการเคาะเนี่ย สามารถทำให้เรายิงศัตรูได้ต่อเนื่องด้วยนะ แล้วก็ทำให้จังหวะของศัตรูในการเคลื่อนที่อ่ะ แล้วก็ในการหาตำแหน่งเราเนี่ยค่อนข้างลำบากนะครับ เพราะว่าเราจะยิงทำให้เขาเสียจังหวะไปเรื่อยๆ อ่ะเราดูนะครับ ความไวของกล้อง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เวลาเราเลื่อนไปแบบนี้เนี่ย มันจะยังไม่เร็วเกินไปนะ แล้วก็ไม่ช้าเกินไปสำหรับมือใหม่ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเคาะให้ดูนะครับ ที่ผมใช้กิฟตรงเพราะว่าเวลาเรายิงไปหนึ่งนัดแล้วเนี่ย ตัวเป้าเนี่ยจะกลับมาที่จุดเดิมที่เรายิงไว้ตอนแรกนะครับ คือแรงดีดของปืนเนี่ย กิฟตรงสามารถช่วยได้ ทำให้เราเนี่ยสามารถยิงเป้าศัตรูได้แม่นขึ้นนะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราใช้เป็นปืน เอ็ม โฟร์ ล่ะ แต่ผมจะลองยิงให้ดูนะครับ เป็น scope หกแบบไม่ลด scope เลยนะ เอาเป็น scope หกเต็มๆเลยนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ grip ที่ผมใช้ ผมจะใช้ grip สามเหลี่ยมเก่า แล้วผมจะลองยืนยิงให้ดูนะครับว่า ความไวในระดับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นยังไงนะครับ เอาเป้าที่หนึ่งร้อยแล้วกัน เพื่อนๆสังเกตนะครับ การดีดของปืนนะค่อนข้างสูงนะ แล้วก็เวลาเรายิงนะกระสุนมันจะไม่ค่อยเกาะกลุ่มกันเท่าไหร่ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ gyroscope ในการคุมปืนนะครับ เราจะใช้นิ้วในการคุม ตรงนี้อยู่ที่การฝึกฝนของแต่ละคนนะว่าเราสามารถคุม scope หก ใช้นิ้วเราเนี่ยคุมได้ในระยะไหนนะ ต่อมาผมจะนั่งยิงให้ดูนะครับ แล้วก็นอนยิง การนอนยิงเนี่ย scope หกที่ไม่ลด scope เลยเนี่ยจะทำได้ดีที่สุดแล้วก็นิ่งที่สุดนะครับ ดังนั้นน่ะเวลาถ้าเราจะใช้ scope หกเนี่ยถ้าเรามีปืนอยู่สองปืนระหว่าง ปืนเคาะกับปืน เอ็ม โฟร์ เนี่ยเบื้องต้นให้เราใช้ปืนเคาะก่อน เพราะอย่างแรก recoil ของปืนเนี่ยมันไม่ได้สูงมาก ถ้าเรายิงปืนเคาะจนชำนาญแล้วนะครับ ให้เรามาฝึกตรงปืน เอ็ม โฟร์ นะ แล้วก็เดี๋ยวผมขอปรับความไวเป็นความไวระดับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าผมชินความไวระดับระดับนี้แล้วนะ โอเค ปืน เอ็ม โฟร์ เวลาเราใช้ scope หก จะมีอยู่สองแบบนะครับ คือ หนึ่ง การยิงแบบไม่ลด scope เลย กับอย่างที่สอง คือการลด scope จาก หก เหลือ สาม ข้อดีของการใช้ scope หก แบบไม่ลด scope นะ อย่างแรกเราจะเห็นศัตรูได้ไกลขึ้น อย่างที่สอง เวลาเราทำการยิงศัตรูเนี่ย แนะนำให้เราทำการนอนยิงครับ เพราะว่าเป้าแล้วก็แรงดีดของปืนจะไม่มากเกินไป เราสามารถคุมปืนได้ อย่างที่สองก็คือการลด scope ลงมาจาก หก เหลือ สาม ข้อดีก็จะตรงกันข้ามกันครับ หนึ่ง เราอาจจะเห็นศัตรูเนี่ยได้ไม่ไกลเท่ากับ scope หก แต่การคุมปืนเราจะยิงได้นิ่งขึ้นมากนะ แต่เวลาเราปรับ scope หกเนี่ยเหลือ สาม ความไวตัวกล้องเนี่ยมันจะเอาอ่าเปอร์เซ็นต์ของ scope สามมาใช้ก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะมากกว่า scope หกจริงๆประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเราปรับน้อยเกินไปอ่ะเวลายิงเนี่ยเราจะยิงตามศัตรูไม่ทันนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ